เดี๋ยวเฮาจะพา,รรญญาเลาะลินยามแรงนะทุกคนบับงแน,น,นะน่น้ำหัวล่ะอัดไหมฮะกปเฮ็ดทีดื้อที่นึงมากกลากุมพา มากลาคุมมาเลไปเลยไปเลยไปเไปไป้ไปไปไปไดไกๆชิบไปไปยปไปไปิปไปไไปไปไไปสไป

ยี่ไปไปปสิสามยี่ิมใี่สิบสยยี่สิบสามยี่สิอสง่งิบอาเยี่สิบมยี่สิบสามยีสูบไามปี่ส <laughs> ิบสาได้่สิบายีา่สาบสาม ห้าเดม้มือตอมือห่ีลาไดีไดีได้บ่อีนี่ไดีบ่6ไอแม่้เนะไอเอ้ยบ่หกสามสี่้าี่ทุกคนยินดีตอนรับเข้าสู่ซองใส่ฝ่นทองประเสริฐแซนเนลเนาะวันนี้ใส่ฝนจะมา รีว no? oh, so uh, so uh, so ิวบ้านของใส่ฝนเนาะหลายหลายคนอยากรูงว่าเออบ้านใส่ฝนอยู่ใสเพื่อนอยู่ใสตั้งอยู่ใสครอบครัวอยู่ใส่อสินะเออวันนี้สมมติบ้านลีเออบอแมนแล้วก็อาซี่เพชรอย่างแน่อยู่ที่บ้านเพชรธุรกิจอย่างเออยวอยากจะบอกว่าอยู่ที่บ้านใส่ฝนคือแบบว่ารวยมากคือแบบคือแบบเฮ็ดเวกอยู่บอนเก้านะบ่ต้องแบบบ่ต้องไปบนไดเฮ็ดเวกอยู่บนเก้านะทุกคน เดี๋ยวจะมารีวิวเฮือนก่อนนะเอออันนี้ก็เป็นบ้านนะทุกคนเห็นไหมนี่อันนี้ก็คือธุรกิจเนาะเป็นธุรกิจอาอาสาหานิมรสเป็นธุรธุรกิจเกี่ยวกับขายข้าวนะทุกคนเห็นไหมรวยมากเข้ามาเข้ามาป้องไปเอออันนี้ก็ฉายาเนาะอันนี้อันนี้ก็คือฉายา,นนนนา,า,ยาไปซ้ายวฮ้ยไป่ตดกระดุกเลยมันนอกมากเลยทุกคน คือชายาธุรกิจซึ่งทอดธุรกิจพันล้านที่ทำอยู่นะทุกคนโอ้ยรถน้ำมันอันนี้ซื้อหยัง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 ซื้อฟ้าใสซื้อฟ้าใสอันนี้ซื้อหยังมาไวมาไว้อีนี่ไวเขาไว้เขาดีเขาหนุ่มมาทีละซื้อหยังซื้อฟ้าใสอันนี้ก็น้หจันทร์ห่อ แบบเรียนเก่งมากถ้าหญ่หญ่ๆๆ่หญ่คนนี้น่ะจะไปเรียอนอยูทีมหาวิทยาลัยออกฟอร์สเมันแบบนะแมนบเอไปฮันเราเข้าไปรีวิวอ่า้ายในอ่าโรมสีธุรกิจพันล้านุณอันนี้ก็คือลูกคนะ้านะลูกค้าอาจารย์พิกา

ยี่้อนบอเดี๋ยวเาจะไปตลาดนะนไลาดไปีน้ยี่สบ่กคือไฟสิไปน้ยุมกคือคึนมากระเจี๊ยบายด้วนๆทุกคนเดี๋ยวชิจะไปตลาดก่อนทุกคนอันนั้นมาให้บ้ากินัน่ไป เดี๋ยวเท่านี้เดี๋ยวมือนี้จบเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวพบกันเอพีหน้าเดี๋ยวผมจะไปถ่ายอ่าถ่ายอย่างนี้มาอ่ะถ้าเพื่อนคลิปต่อไปกันแล้วกันเนาะบ๊ายบายบ๊ายบายแม่บ๊ายบายกล้องหมดเจ้นาที่ย่างไง